ละเนาะ
จะขอขอบคุณนะเจ้าป้อนอแม่ถามว่าจองนี้เอาไปได้ก่อหา ตอนนี้มันหมดเวลาเป็นลมเป็นจ้องเฮาดึงมาเอาแล้วได้ตังเต้นมันห่มจาตีละอยู่บนเวทีเป็นเสียงดังแจวแจวขอบคุณกับป้อติ๊บกับป้อคำกับป้อแก้วกับป้อใสกับป้อดากับป้อตาป้อมี
แล้วไอ้ตันไปถามชื่อเปิ้นมาใดเจ้า
มันถึงจับสักชื่ออะ
ดู
นะ อันนี้ละก็คือป้อละได้ข่าวว่าเป็นมหาเศรษฐี
เจ้า
ทิพวรรณสูห้ำดีดีบึดหนึ่งป้อละจะเอาตังกลับมาปั่นวันนี้กับวันดีกับวันนี้กับวันงามได้ข่าวป้อละนี่เศรษฐีร้อยล้าน
เอา
จีบและนะ
ไอ้มาบอกเป็นเศรษฐีร้อยล้านจากสอต่างมันเต็มอกเต็มใจ วันนี้กะตึงยิงตึงใจมาซอถวายตุ้ยกะละตีนี้นาบุญกะและวาสนาที่เฮาได้มากะตึงน้องตึงปี มาซอกะเข้าเสียงปีเอาใจน้องปีใน งาน
ปอล่านี่เป็นพ่อแก่วัดบุญห้องเหนือแม่อายบุญ
เปิ้นว่าปอนลากะซ้ำเป็นปอนเลี้ยงแหมเบิดจึงบ่เสียงเปิ้นจะมาหากันอยู่แม่อายอายมาบอกฮือฟังน้องทิพย์พระวันแหมเบิดกะตึงใดแหมเบิดปอนลากะเปิ้นจะโจกมาปั่นเป็นรางวัลเปิ้นจะปั่นเฮาไว้ จิม ละเนาะ
ทิพวรรณน้องเข้ามานั่งฮือก็ยกมือไว้ฮือก็ไปมือสาตนตีอวบฟักหักษาตึงบ่ว่าเสื้อวาตึงบ่ว่าเสื้อวัดเสื้อจองเสื้อบ้านเจ้าแดนเจ้าตีเมทละนีที่ได้อวบฟักทิพวรรณกับอายทวัดจะขอไว้สา นายงาม
เจ้า
ไว้ค่อยๆกันเนาะ
ไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะไอ้เนาะ
ไว้ตึงเจ้าเด่นไว้ตึงเจ้าตีตีบดาวตังสี่ได้หักษาการยามเมื่อเกิดกินนาตาน เฮามีงานที่นี่ ไว้ตนดีองค์ดีที่ปลูกปักหักษาบ้านเฮาหลังนี้ จี มฮือมันเหมาะมันควร
ถ้าเป็นจ้างซอกะมาซอสองหน้าบทนี้ตัวข้าก็จะยกมือสาวไหวเตวบุตรกะไหวเตวดาปิสนูคู่บาสวาเสือวัด ไหวผ้าเพิงไหวผ้าพายพระนารอดนารายกะไหวกันแต่ตักบ่าว่าเสือว่าบ่าว่าเสือวัดกะเจ้าจะไหวกู้ตนกู้องค์ ไหวตึงกูนพ่อกะไหวตึงกูนแม่ไหวตึงแก้วรัตนะตังสาม ปิตากะมันดากุลหนังแก้วสามประการกะจะมาปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกสงสารก็จะได้รักษาศรัทธาพี่น้อง
ไว้เสียงเสียงเขาจะได้กินลาบวันค่ำ
ละน้อง
ไว้ตึงตังโบนะไว้ตึงตังลุ่มบานจุ่มเมืองจุ่มมีตนดีหักษาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมหาราชครุฑนาคน้ำปลาไม้ไอส่วนไว้ตนจำบุญไว้ตนจำบาปตนลอยโหนอยู่บนอากาศตนจำน้ำหยาดไม้ตัด
เจ้า
เต้ากุเวละเต้าวิลุนหากะเต้าถตะระทะติดได้หักษาการเต้าวิลูปักขะมาพอในงานเตบเต้าตั้งสี่ก็ตึงหลังตึงหน้ายามเมื่อเจ้าภาพจัดงานบ่ฮือมีมานได้ถอยได้จ้า จีมเพื่อเปิดมาเกิดไว้
ก่อนได้ไหวเจ้าจะไหวเต็มที่แม่ทอละนีของเฮาเจ้าหนละบ่าว่าพระอินทร์บ่าว่าพระญายมตึงลุ่มตึงบนตึงบ่าเฮือได้ขาดพูดนาคน้ำปลาไม้ไอส่วนตนจำบุญบ่าว่าตนจำบาปเปิ้นว่าวันนี้จะได้ไวได้กับตนจำน้ำหยาดไม้ตาล
ลูกพ่ออาจารย์เห็นไหม
หลานตัวเจ้า
โอ้หลานตู้เจ้า
จะไหวที่ว่าสีทิศตนที่ศักดิ์สิทธิ์กันในโลกสงสารนาไหวฮือกะฮักษาคนฟังสุขสาประการบะมีอย่างคาดคองไหวพญาอินอยู่บนสวรรค์ฮือฮักษาคนฟังละศรัทธาพี่น้อง
ไอ้ที่เป็นทวงเป็นทวงนั้นแจกจ้างชอด้วยนะ
ละนอ
กะว่าตึงเหนือตึงใต้ ได้มากระปกปักหักษา ยามเมื่อบุญลัดสัตหาปีป้าเอาอามากินตานตีนี้ถึงบอกเฮือก็มีเคราะห์มีภัยกับพยันอันตรายมาถึงยามนี้บนบานตีบเต้าตั้งสี่แล้วก็พูดไปแผ่วเทวบุตรเทวดา สิ่งนับถือของพี่น้องห้วยซักเมืองเจียงไฮ้มาอ้วมฟักหักษา ฮือละพี่น้องเอา อยู่ดีกินดีตัวจองตัวบ้านที่เปิ้นไปคืนเต้าตั้งสี่เขากัวจ้างปีมาลักกินเบียร์จาง
แต่กะเจ้า
จีมและน้ำ
ป่วยได้ไว้เขาจะไว้เมินเมินไว้ละขอเจิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายเปิ้นว่าพาอินกะพระพรหมพาพายนารอดนาลายไอ้ว่าเตาตังสี่เตวบุตรกะลงมาหักษาเตวดาหักษาที่นี้ไว้ผีปุญญาไว้แผ่วผีปุญญีไว้ผีเจ้าตีเจ้าแดน ก็เจ้าได้ไว้เจ้าจะไว้หนักนักเตป่าอาหักที่มาโปกมาแปลงตาเวสุวรรณละกำลังแข็งแรงมาพักมาแหมปอยรามที่นี่อย่าฮือมีเหตุอย่าฮือมีการมาเป็นพยานปอยเขาสั่งวันนี้ ทีมละน้อง
แจกกันแล้วยกกันแล้วโคนมาแล้วคนทุงคนทุงฮือตึงคนปู่ฮือตุงคุณลุงมันจะเป็นไอ้อย่างตั้งในน้องเนา
เจ้า อะไรฮะ
เป็นเข้าสารก็ว่าอาช่างเปิดมาแจกคนเท่า
ข้าวสาร เจ้า
บัดเดียวลูกหลานตานเต้าผู้ล่วงลับเอามาฮือลุมเวที
อ้าวอันนั้นเป็นอย่างฮะก็ว่าเป็นเกลือเม็ด เมื่อไอ้ทวัดไป
อีแม่ไอ้หยังน่ะไอ้หยังเป็นถุงนี่ไอ้หยัง
ดอง
เอาข้าวสาร ตานน้ำจะได้เป็นเศรษฐีมีป่าละมีเปิ้นได้ตานข้าวสารจะเอาไว้กินจะเอาไว้ฉันนะ
อ๋อ
แจกคนเท่าปีกบ้านนะ ขออนุโมทนาตึงลูกตึงหลานผู้ตายเจนลำ จีมขอให้บุญช่วยกำ
ก็เอาข้าวสารมาแจกพี่แจกน้องวันนี้ก็ตึงดีต้อยกันเป็นของชำรวยเปิ้นว่าปล่อยเข้าสั่ง เจ้าภาพเจ้าเก้าดังอันนะเปิ้นเอามาฮือหมู่พี่น้องศรัทธาที่หลังไหลมาต้อยกันหลายลำเอามาฝากฮือสิบสาวเจ้าบ้านที่ว่านั่งอยู่ฟังอาซอ
ค้างจ้างปีก็จ้างซอมันได้สักหงเดือนเนอะ
อันนั้นสเป็นของฝากเน็ตบะไดปากเข้าบะใจจะคอ ปันวิ่งกับมาหันแล้วลอมาปั่นจังซอเอามายืนฮือเปิ้นว่าเข้ากาดอกบัวหลวงเสร็จบอละมวนบะได้ขายได้ซื้
อันนี้เซลเล่นได้แต่เนอะ
อ จิม ขอบพระคุณเจ้าครบคนก่อนนี่
ลูกหลานตานเต้ามีใจเป็นตานนะเพื่อเป็นกมหากุศลขอให้เป็นสัพพมิ่งมงคลกับลูกหลานกู้คนที่จัดงานวันนี้ให้ได้มีโชคให้ได้มีใจเมื่อกีดเมื่อตานห่วมน้องห่วมปี ขอให้ปีปาละมีกาคนฮักคนหุ่มต่อไป
เจ้าอันนี้ข้าวหอมมะลิแหมซ้ำดู
ลูกหลานตานเต้าเปิ้นเตรียมไว้พร้อมตาดอกบัวนี่ก็คือข้าวหอมเอามามอบแล้วก็เอามาหอมฮือตึงคนแก่ฮือตึงคนเฒ่าวะในเฮาจะกินจะตานตึงบ่ห่วงไอยังขอฮือบังมูลตุ้นเตา จีบและนับ
ตะกี้เจ้าภาพเอาข้าวสารฝากไว้ตั้งตอนนี้ไปขอให้อยู่ดีกินหวานข้าเจ้าจ้างซอขอเอาปอนมาปั่นละให้อยู่ดีกินหวานแล้วแผ่วลูกแผ่วเต้า ได้ยื่นข้าวสารขึ้นมาเขาก็จะนาเปิ้นว่าป่าจะเต้าขอให้ร่ำรวยตึงลูกตึงเต้าแล้วเข้าของไหลมาเท มา
อ่ะเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆเขาจะรู้ อุ้มไป
เปิ้นว่าเจ้าภาพเอาข้าวสารฝากไว้ตั้งตอนนี้ไปให้อยู่ดีสุขขาเปิ้นว่าเงินทองไหลมาเทมามีให้กะมีนากะมีของมีเขา
เออ
อันใดก็ไหลมาเทมาละเปิ้นว่าเขาก็จะนาเปิ้นว่าป้าจะเตา
ก็ฮือมีโจกและก็ฮือมีใจทรัพย์สินเงินไทยได้ไหลมา ฮือมีทรัพย์สินโภคาหลั่งไหลเข้ามาเต็มจองเต็มบ้านนาทรัพย์ไหลนองทองไหลมาฮือได้ปิดมหาเศรษฐีเงินล้านบอกว่าต่างจองถึงบอกว่าต่างบ้านที่มาห่วมกินดา ตัน ลูกหลานตานเต้ามีโจกมีใจ ฮือมีทรัพย์สมบัติมหาศาลฮือร่ำรวยด้วยเงินด้วยคำทรัพย์สลิงคานเต็มจองเต็มบ้านหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินได้เงินแสนหาวได้เงินล้าน
เอาไอ้ทวัดนี่จ้างจูคนเท่าขี้ขานถามว่าเหอะ
จีมหาวได้เงินล้าน
ปันว่าบ้านเฮากะตึงเอาใจใส่ละตึงเหนือตึงใต้ปันกะมาช่วยกันตะกี้มีแผ่วป้ออาจารย์ป้อหลวงกำนันละมีแผ่วตำนวดมีแผ่วละหมู่เฮาจ้างซออปพรอสมสายตวนวันนี้เปิ้นกะตึงรวดลวดมาดูแล ในงาน
ทหารตำรวจป่ออาจารย์ป่อแก่วัด
และอสมนี่ก็มีเนอะไอเนอะ
มีแต่กะ
มีอะอย่างอ้อ
อ สมออย่าง
เอาสามเมีย
อันนั้นจ้างปี
อ๋อบ่ฮู้จักตุกเอาสามเมียดู
จ้างปีพุ่น
เปิ้นว่ามีแผ่วสารวัตรผู้ช่วยภัยกหารด้วยกายาเมื่อมีกันนะ วันนี้มีปล่อยข้าวสั่งพี่น้องวงวานสิบสาวเจ้าบ้านนะเปิ้นได้มาช่วยกันก็เป็นกันนะคืนข้างหนึ่งนังอย่ามาม่วนใจลำ
สวัสดีพวกกาหวย
ดู ละน้อง
กราบสวัสดีตั้งคุณแม่บัวตีบคุณแม่บัวคำ
เจ้า ตุ๊
คุณแม่บัวเขียวคุณแม่บัวสีคุณพี่บัวเร็วบัวขาวบัวเขียวบัวใสบัวแก้วละบะกินมันกะยากละบะปากมันกะใจกับมันดังมันกะใสกับมันใจมันกะเหี่ยวตึงแม่บัวตองบัวลองบัวตุ่มบัวซุ่มบัวแก้วบางพองมาเอวพองมารวมทำบุญ
เจ้า เจ้า เอ๊ไอ้ทว่านี่อย่ามาหูจักชื่อเปิ้นไปค่อยห่อ
หูจักหมดอะ ตังปุ้นกับป้อนานสมลักป้ออาจารย์สมศักดิ์ปีไอสมหมาย
ฮั่น เจ้า แต่ว่า
ตังฮันไอสมจิตนั่งตังปุ้นไอสมใจ
ฮั่น แม่นว่า
สมขี้ไข่ตังในสมแจ้สปะว่าสมมีนักมีหนามีแผ่วสมขี้แห่มาตึงสมขี้เฮ
ฮั่น โสมขี้แห่มันป้อน้อง
<laughs> ของไม่เลี้ยงอะยัง
อันนี้น้ำใจกับแม่เลี้ยงสมพิษเอาสตางค์แจก บฮือกันนะบทนี้ทวัดทิพวรรณเจ้าได้รางวัลนี้ก็ทีแรกจะยกมือไว้เจ้าจะไปมือสา แม่พิษกับเปิ้ลก็เอามาแจกเพราะว่าซาตังเปิ้ลมีเป็นแหลเปิ้ลเอามาแจกจังอาซอ
คุณแม่คุณแม่เหรอ
คุณแม่พิษเจ้า
แม่เลี้ยงพิษแม่เลี้ยงพิษ
ตะกี้แล้วกาจื้อแม่เลี้ยงพิษเปิ้ลมาแจกติบกะเฮาบัดใจจะขอ
แม่เลี้ยงชวนพิษกะ
ยื่นฮือเฮาจึงจังปีจ้างซอกำเปิงกำปอต้อยกะละตีนี่สิบกะเอาสาวกะเอาตะวาจกกระเป๋าเขาน้องได้น้อยเหลือนี
โจ๊กกระเป๋าไผ่
้ ของอ้ายน่ะเมาเหล้า
โอ้ มันลักเฮาโลเนี่ยมันลักของเฮาโลเนี่ย
มันเมา จกหมูเดียวกันเนี่ยม่วนดี
น้ำใจของตั้งแม่เลี้ยงพีช วันนี้เอามามอบมาปาน
เจ้า
แม่เลี้ยงเปิ้นอะหยังมางามนึกว่าดาราหนังพ่อยังกับนางเอก
ลูก
แถมบ่ปอเป็นคนใจดีมันหน้าเวทีจกรางวัลพิเศษตึงนอกตึงในใสเหมือนนางเอกเปิ้นเอามาปานทิพวัฒน์
เจ้า ขอบพระคุณแม่เลี้ยงพีชคนสวยเขาตัวเนื้อเจ้าเนื้อ
แม่เลี้ยงพิษคนสวยฮือมา200อันนี้ณเดชน์พ่อเอามาปั่นพ่อณเดชน์เอามาฮือทิพวรรณ กับตึงละไอวัดที่นี่เปิ้นบอกกับเปิ้นชื่อคงเดชเฮาเลยห้องณเดชน์เพราะพ่อรอแบบนี้ <laughs> พ่อคงเดชอีกเหรอ หนึ่งเช้า
ตะกี้แล้วกาพ่อเลี้ยงคงเดชสังกาสังเกตกันนึกว่าดาราหนังสำว่าคนพ่อเอามาปานสตังละนองทิพย์พระวันละตัวกะละตีนี่ละดูน้ำแห้งละน้องจะกินปานนองละดูน้ำนองละเจ้าจะกินปาลีได้ตึงน้องได้ตึงปีได้ตึงละจ้างปีจังอาซึง
มานครูปีครูชอเอาหมูเอาจุ่มมันตัวมานักๆดู
จะขอขอบคุณกับพ่อเลี้ยงคงเดช สังกาสังเกตใจถึงปันฮือจ้างปีปันฮือจ้างซึ้งเปิ้นตึงใจถึงเอามาปันสาวน้อยมาวันนี้บาวางร่ำบาวางโลยแห่บื้อได้กินเบียร์โดยเจ้ากะปอใจแล้ว
จะกินแผ่วเบี้ยพุ่นกาไปเดียวเนี่ย
หากินน้ำอย่านะว่ากินน้ำ ละน้อง
ได้เบียร์สักลังเฮากับพอใจแล้วแล้วแม่พ่อยเพชรแก้วมานั่งอยู่บนพามน้ำใจเปิ้นหางตึงแงมบ้านเฮาน้ำตึงกับบะแหงดีตึงนอกเปิ้นว่าดีตึงในมันจะไหลละมาเตื่อมมาแทง ประเดี๋ยวได้มาโคตรแบงจากป่อนะเดชปานคนละเช้า
เจ้า
จ้วยปันปอนฮือป้อคงเดชตั้งนี้ต่อไปได้เมียสาวสาวก็ฮือปันใหญ่แล้วก็ฮือปันแยวเมื่อเอากับมาปันสาวน้อยฮือมีเมียนักฮือมีเมียหลายฮือมีตึงเมียหลวงฮือได้ตึงเมียน้อ
เอา
ย
ไอ้ทวัดนี่จุผัวเมียบ้านพิษกันแฮะมอเฮ้อ
และนำ
เดี๋ยวเจ้าจะปั่นปอนเพื่อแม่เลี้ยงพิษเอา
อันนี้ไอ้ป่านฮือป้อคงเดชละ เรียบร้อยละ
ก่อนว่าแม่เลี้ยงพิษจะออกบ้านไปกาเจ้าจะปั่นปอนว่าเฮือปั่นร่ำปั่นลอยแม้ว่าแม่เลี้ยงพิษกับเปิ้นได้ซื้อหวยขอเฮือร่ำรวยถูกรางวัลตีหนึ่งฝนตกเขาว่าน้ำนองละตามไฟมองมองก็เอาไฟส่องอึงขอเฮือถูกหวยรางวัลตีหนึ่งกะกระเป๋าตึงตึงรวยรวย
สาธุสาธุขอให้เขารวยมันไม่เลี้ยงพิษด้วยโน
เจ้า ก้อนมีลูกบ่าวละขอฮือรอรอละก้อนมีลูกสาวละขอฮือสวยสวยนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยถูกหวยละเป็นล้านเป็นแสนละก้อนว่าจะวิทย์ละก้อนว่าจะแก่นขอฮือมีคำแดงมาแจกปี้แจกน้อง
ขอให้รวย สาธุอันนี้รอบแรกมาได้
เจ้า
มันจะมารอบสองรอบสามอยู่
แม่นอยู่
ทิพวรรณห้ามกันดีดีตั้งลุ่มเวทีเปิ้นมีนักมีลาย
เจ้า
เบิดหนึ่งเต็มอกเต็มใจเปิ้นจะจกเงินไทยแล้วก็เอามาฝากเฮามาห้ามกินละเฮามาห้ามตาน
หันหันหัน
ไปฮือมาได้วิทย์ละไปฮือมาได้ขาด
เจ้า
ได้กินตึงแกงตึงต้มตึงลาบบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องตังสิบตังเช้า
เจ้า
ห่านล่ะห่านล่ะทิพวรรณ มาแล้วก็น้ำใจรูปหล่อคุณพ่อนี่ชื่ออะยังเขียนไว้ดีดีลายชื่อลายนามเอามาเตรียมเอามาแทงนามมาก่อนห้องว่าเฮียแดงหรือพ่อเลี้ยงแดงคือโคนี้อีน้อง จีบขอฮือเฮียแดงแข็งแรงแข็งแรง
ฟังฟังฟัง
อาลาบุย
ฟังฟังฟัง
อาลาวา
สตังจะขึ้นมาแหบแล้ว
เฮ้
ปั่นเจียวเจ้าตะกี้ปัจจัยของไทยปันว่าเฮียแดงปั่นสาวแม่ใจเต็มอกเต็มใจละเจ้าจะยกมือกราบวันนี้ข้าเจ้าละจะขอขอบคุณเปิ้นสนับสนุนปั่น200 บาทปันว่าเฮียแดงอย่างมาเน็ตขนาดปั่นมา200 บาท2 บาท
200ของเฮียแดงจะกลับไปเป็นเงิน2 ล้าน
ฟังฟังฟังเสียงซอละเริ่มดังอีกแล้วตอนนี้แจวแจวละมันบัดใจเสียงไผ่
ฟังฟัง
เป็นเสียงไอ้ทวัดป้อใจกับสาวน้อยแม่ใจตะกี้ก็ได้จะขอขอบคุณและน้ำใจเฮียแดงบัตันเมื่อแรงกับเปิ้นยังปั่นฝากไว้
อันนี้บอกว่าคนใจฮ้อน
เจ้า
ไม่ต้องรอห้ามมาเลย
ละน้อง
<laughs> สละเองออีนอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ่ยเงินตาถ้าเฮาบ่ฮิจะเอาเงินไหนมาถ้าเฮาบ่หามันก็ตึงบ่ได้
เจ้า
ความอยากเกิดมาจากตาหันบ่ใจว่าเงินคำมันปุ้งเหมือนใบไม้
เจ้า
เฮียแดงเอามาฝากไว้ตั้งนี่ต่อไปก็ขอให้รวยกว่าเดิ
เจ้า
ม
รวยแล้วรวยแหมเลยเจ้าเนอะ
รวยแล้วรวยอีกจ้า สละเองออีนองเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ่ยเงินตาป้อชัยนรงค์ป้อมีเมตตาปั่นยื่นมาฮือคนเล็กคนน้อยบางพ่องฮือสิบบางพ่องฮือแซวอย่างว่าเฮียแดงนี่โจกฮือคนรอย จีบขอฮือเฮียแดงแข็งแรงแข็งแรง
ตะกี้เฮียแดงนะจกมา200ตัวสาวน้อยยังมาดีอกใจ เปิ้นได้กะมาเพื่อมาผายฮือสาวแม่ใจกับบ่าวอายปี เฮาตึงดีกะตุยกันมาปานสตังฮือเฮาละตะกี้ขอขอบคุณละน้ำใจครั้งนี้มาปานน้องปีสองคน เปิ้นเอาน้ำใจปันเฮออีน้องกู้ทองก็ยังได้ขวัญทุงจะขอขอบคุณมาปันสองคนจะฮือยุบนม
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวแดดซองตา
อ๋อ ถ้าจะฮื้อยุบนมนี่ฮะจ่ายเลย
เดี๋ยวน้องว่าอย่างน่ะ
จ่ายเลย
น้องว่าอย่าง
ฮะ ที่เปิดรางวัลมาเป็นควันทงเนี่ย
เจ้า
น้องทิพวรรณอยากจะปั่นยุบนมอ่ะ
อ๋อ เป็นว่าน้องว่ายุบนมอีกอะแดดมาซองกันตาว่าเป็นสะเบิงสะจงฮะ
ถ้าท่านยุบนมนี่ไอ้จ่ายเลยชาวบาท
อ๋อ เฮียแดงเจ้าเฮียแดงขาเฮียแดงเอาเมียมาตัวก่อ วันนี้ได้เอาเมียมาก็เจ้า
เมียมีเมียพี่ต้องมาที่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โด เอาบัดใจเนอะตะกี้ก่อนมันพาไปเนอะสุมาตัวเฮียแดงเฮียแดงป้าสะดุ้งอ่ะเจิญมายุบนมอ่ะฮะ
อ่ะ
อ๋อ
เฮี
เฮียแดงสะดุ้งกับเจ้า
ยแดงบ่เฮียแดงมายุบฮาเนี่ยมา
สะดุ้ง พังเตือไอ้ทวัดเถยก่อนจะฮื้อไอ้ทวัดยุบนมนี่นะแม่ถ้าน้องมีตังน้องขอไปเสริมก่อน
ฮะ มาเป็นหยัง
อ๋อจะไปเสริมนะ
ไอ้จะยุบ original เนี่ยดั้งเดิมเนี่ย
ป้อนจะเสริมหัวตัว
สองหน่วย สองหน่วยเช้า
บาได้
สองแกนเช้าอีก
บาได้
ฮะ
ยังน้องนะแม่น้องไปเสริมนมนะน้องสัญญาไว้เลยสองเต้านี่มันเซยไปใหญ่ๆอย่างเขาเนี่ยกับเสียงบ้านเสียงเมียงนี่นะมันเซย
สัญญาว่า อ๋ออ๋อ
น้องจะเสริม8แกนนี่1 2 3 4 5 6 7 8เพื่อไอ้ทวัดยุบคนเดียว
อ๋อ มันใช่นมคนละถ้าแปดหน่วยแปดแกนอะ
แล้วมันนมหยัง
นมหมาปะ
<laughs> อ๋อมันกระดูต่างยุบกับไอ้เหยแถบปอนะแม่เอายันยานเนี่ย
โอ้
เวลานอนหันหลังให้ไอ้ทวัดเนาะสวายแรงให้มันกอดเนี่ย เอาหัวเข่ากอดพ่องเอาแขนกอดพ่องกีบใส่ปากมันพ่องหนุนหัวพ่องเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ดิ
เป็นหยัง
ฮือ
ถ้าไอ้ดูดมาเสี่ยงไอ้อย่าปั่นยังปีจังซึ้งช่วยดูดอีก
<laughs> แล้วมีแปดแกนก็ลูกแบ่งกันก่ะ
มันมีหลายอัน
สมมุติก่อนวันหน้าก็ถ้าแปดแกนจะฮือยุบ
ป่าแดงมันยุบนมอีวะโอ้
มันก่อนมันพาไปแล้วเจ้าประแดงก็สะดุ้งเงาะกันมาเกี่ยฮะ
มันใช่นมที่ประวันเนอะป่าแดง
นมหยา
นมกระป๋องนมขันตั้งเพ่
อ๋อ แต่อยู่เจ้านมขันตั้ง
นมแรกแต่ซอยเพ่ อันนี้ยุบมาได้
ได้เตื้อ
แต่เขาว่าเมื่อแรงเนี่ยมีแบบยุบได้อีนะ
โอ้ แผลมายุบกันนี่แฮมมา
แม่แรงนี่เปิ้นจะมีแบบ
ตุ๊อย่างน่ะ
เอีย
ว่าอย่างน่ะเจ้า
นมหลวงๆอ่ะ
โอ้นมหลวงจะมาอยู่กับเจ้า
อ๋อถ้าจบจากซอ4 โมงไป5 โมงนี่นมหลวงๆมันจะมาแล้วเหรอ
อ๋อ แม่เจ้านี่เป็นนมแฝบไปก่อนเนาะ
แม่เจ้านี่นมจ้างซอไปก่อน
เจ้า
นมนักร้องเดี๋ยวสักกำมันจะมาแมลง
อ๋อ
อันนั้นน่ะสองเกณฑ์เช้าบาทสองเกณฑ์เช้าบาทนี่นะ
อ๋อก็ยังมาถูกละไอ้ยังก่อนนะฮะ
มันหลายรอบมันก็ถึงได้
อ๋อมันหลายรอบเนาะ
บางห้องนี่เขายุบคืนหุ่งเขาได้คน 2,000 3,000 ปูน
โอ้แต่กะเจ้า
ห้ามมีเงินน้อยห้ามคอยวาสนา
ดู
ปล่อยให้เขาซุกไปเถอะห้องนมเนี่ย
เอา
คืนหนึ่งนี่เขาไปนับสตังค์ย่อยหลังเวทีปุ่นเขาได้กับคนปันปันป่ายปุ่น
ดู อ๋อถ้าเป็นจ้างซอยุบห้องเป็นแดก9 โมงไปอี้อยู่เนาะแต่3 โมงก็เปียงหัวเข่าบอกไอ้เฮ้ย
ตั้งซอมาได้มาได้มาได้
มาได้เนาะ
เสียภาพลักษณ์
อ๋อก่อนมันพาไปเนาะ
แล้วก็บืดแม่แรงเนี่ย
เจ้า
ชาวบาท จะฮือดีกับร้อยเนาะเอ็นดูเขาเนาะ
เอ๊ไอ้ทว่านี่อย่ามาขี้คอฮะ
เขา อู้ถึงนักร้อง
อ๋อ
เขาออกบ้านมากะรีบกะแป้งกะขนตาปอมสปะกะ
อ๋อ แล้วถ้าเปิดมาฮือจังซอรู้
กว่าเขาจะแงมได้นี่นะที่ประวัน
เจ้า เจ้า สปะเนาะ
มันสปะ
อ๋อ
กำเช้ากับพังให้อย่า
ดู
จอมไปเถอะกำร้อยกะ50กะ
เอาก็อย่ามาโฆษณาให้เขาอันลำไพ่ลำเหลือไปร่างได้สปอนเซอร์กะ
ถ้า จอมคืนนี้นี่นะ
เจ้าเนี่ยไง
เสียงสาวเสียง50อันนะ
ดู เจ้า
ลองไปปะเขาเตี้ยวกาดแล้วลองเอามือไปหยามนมเขากะ
มันโอ้มันเป็นไดเจ้า
อ๋อเพราะกินน้ำเย็นมันปหลวงพวกอะ
ถ้าจะจอมก็จอมยังงานเนี่ยเนาะ
แม่น ถ้าจะจอมก็จอมยังงานนี่ เมื่อคืนนี้ 10 บาทก็จอมได้ 20 บาทก็หงวามได้
อ๋อ จอมในงานนี่จอมถูกได้เลย
ถ้าไปปะเขาเตียวกา เราไปหงวามเขาแหละโอ้
ได้ละ
น้ำเย็นบ้านป้อหลวงปู๊น
โดนคืนบ้านแกหาเหมาะ
เป๋นหมื่น อันนั้นเสี้ยงเป๋นหมื่น
เอ๊ะ บ่าลังอาทวัดโดนมาแล้วกา
เพราะฉะนั้นต่อจากซอนี้มีแหมอยู่
เจ้า
ครับ ขอบคุณเฮียแดงชัยณรงค์ ครับ อันนี้ตั๋วอย่างตี้ดีเนอะทุกคนเนอะ เอาอย่างเฮียแดงเป๋นตั๋วอย่างเนอะ
เจ้า
ครับ อย่างเงี้ยดี เอาไปจักปี
อ้อ บ้านเฮาบ้านเศรษฐีอะ บึดมาหาหม้อสีแดงน่ะ
บ่ต้องกั๋ว มาเลยเลย